ขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำพอดีเลย โอ้โห โดด โอ้โหใหญ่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  โอ้โห ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอเคเดี๋ยวหาตีต่อครับก็ดีนะครับผม เฮ้ย คันหักได้ยังไงครับดูครับนี่ ไม่ได้ฟาดอะไรเลยนะ อะไรครับ โอ้โหเซ็งเลย ไม่ได้ฟาดอะไรสักนิดเดียวเลยนะ วัดเนี่ย โอ้โหดูครับเพิ่งซื้อมาได้สักสองสามเดือนเองมั้งเนี่ยหักแล้ว อะไร นี่ผมไม่ได้ฟาดอะไรสักนิดเดียวเลยนะ ก็วัดปลาธรรมดานะครับเมื่อกี้เนี่ยเบรกก็ออกด้วยนะไม่ใช่ว่าเบรกแน่นนะครับผม โอ้โห เซ็งเลย ก็สวัสดีนะนะทุกคนนะครับผม ผมผมก็ไปเปลี่ยนเอาคัน มาใส่ใหม่นะอันนี้เป็นคันอาชิโนไมสโตนนะครับผมเนี่ยแต่อันนี้สติกเกอร์มันไม่มันลอกไปแล้ว เป็นคันเก่าของผมตั้งนานมากครับคันนี้ก็เมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ทำคลิปแล้วใช้อยู่ไง แล้วพอทำคลิปก็เลยเปลี่ยนซื้อคันใหม่ หักอีกแล้ว โอ้โหสองเดือนสามเดือนหักคันหนึ่งเมื่อกี้วัดไม่ไม่ได้กระดะอะไรทั้งนิดเลยนะครับผมไม่ได้เสียแอคชั่น action อะไรนะผมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงหักนะครับ งงมากเลยเบรกก็ออกปืดเลยนะ แต่คันหัก หักปลายแล้วด้วยดิไม่ ไม่รู้จะซ่อมได้หรือเปล่าครับคงไม่ซ่อมแล้วมั้ง ก็เดี๋ยวเอาคันเก่าใช้ไปก่อนนะครับผมเนี่ย ก็มันก็ใช้ได้นะมันเป็นคันสองท่อนนะครับผมมันก็ปกติทุกอย่างนะ เพียงแค่เราไม่ได้หยิบมาใช้เฉยๆโอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับผมยังไม่มีแต้มสักแต้มเลยเนี่ย หมดไปครึ่งวันแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับผม ครับผมพอดีผมผมเอาตี กบยางแล้วมันไม่กัดนะครับคลองนี้มันไม่ค่อยกัดแล้วส่วนมากเขาจะเล่นกระดี่กันเยอะแล้วนะเดี๋ยวผมลองดูครับผมเปิดหัวก่อนเลยเนี่ยลองดูครับ เอาสักแต้มก่อน น้ำมันตื้นนะครับน้ำไม่ลึก โดนเลย เต็มปากเลย สายสวยด้วย <laughs> คดีคดีพารอดแห้ว ไม่ต้องวัดครับลึงอย่างเดียวคดี นี่ครับปลามันมันไปจมอยู่ข้างล่างแล้วมันไม่กัดเหยื่อปลอมนะครับผมเอ้ยมันไม่กัดเหยื่อผิวน้ำอ่ะ ตีอยู่พักใหญ่ครับคลองเนี่ยโอ้โหที่แรกกัดผิวน้ำกัดกระจายนะตอนแรกๆนะครับผม พอหลังๆเขาเริ่มตีกระดี่กันเยอะนะผมก็เลยลองหันตีบ้างครับนี่ ไซส์ใหญ่นะ <laughs> กัดกระดี่กระชน เข้าเต็มเลย ไปเดี๋ยวลองตีอีกสักหน่อยครับผม อ่ะมา ครับผมคลิปนี้ก็อาจจะ <laughs> หลายสไตล์เลยนะนี่ เอาเป็นเดี๋ยวลองใช้เท็กซัสแบบ สไตล์ผมไปนะครับผมเนี่ย ก็เหยื่อก็เก่าๆแล้วมีอยู่ตัวเดียวด้วยนะ โคตรเก่าเลยยับเยินแล้วแล้วก็ตะกั่วก็ ตะกั่วใหม่ครับเบ็ดใหม่ เนี่ยสายก็ประมาณนี้ครับผมเนี่ยลองเล่นๆดูอยากลองดูครับผม <laughs> ไปตีกันเลยครับผม น้ำหนักกี่กรัมไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับซื้อมา นานแล้วมันอยู่ในกระเป๋าผมอะ แนวนี้เลย แนวน้ำตื้น อืมกัดแล้ว โดนแล้ว โอ้ย โอ้โห มันไซส์ใหญ่ <laughs> โอ้งัดยังกับไซโล เท็กซัส นี่ครับ เออหนอนยังอยู่นะ เดี๋ยวมองไม่เห็นนะย้อนแสงนี่ครับผม เก็บ แต้มที่สองของเราได้จากกระดี่มาตวงได้จากเท็กซัสตวงครับนี่ เดี๋ยวทะลุกระโหลกเลยโอ้โหที่แรกผมนึกว่าใหญ่เลยนะ มาครับผมเนี่ยอันนี้อาจจะ เล่นหลายสไตล์เลยนะครับผมเพราะว่าปลามันไม่ค่อยกัดผิวน้ำไอ้คลองเนี้ยนะ แต่มันกัดพวกเหยื่อใต้น้ำนะครับผมผมก็เลยเอาเอามาแบบลองลองเล่นดู <laughs> ได้เรื่องนะครับผม ไปครับผมหากันต่อครับ โรยกระดี่กันไปเยอะครับ เพราะว่าแต่แรกๆอ่ะกบยางทั้งนั้นเลยตีกันโรยกันไปเยอะ หลังๆก็เขาไม่ตกกบยางกันครับใช้กระดี่กัน เพราะว่ากบยางมันไม่กัดแล้วคลองเนี้ย ผมก็เลย ลองใช้ดูบ้าง กัดแล้วครับผม เม็ดเฟิร์มเลย โอ้ยโดดลุดเฮ้ยตัวใหญ่ด้วยตัวเนี้ย ใหญ่ด้วยตัวเนี้ย ลุดลุดลุด อุ้ย ปลาอะไรขึ้นอย่างนั้นนะ ก็ดี ไม่อยู่หรอกวะเบ็ดง้างหมดแต่ใหญ่อะ ดึงยังเบ็ดอ้าเลยถ้าใหญ่ไปเหลือล่ะ โอ้โห เกี่ยวคางมาป่ะน่ะ ฮะ อือหือ <laughs> ขอลมก่อน <laughs> นี่ครับอีกหนึ่งของกระดี่ <laughs> เก็บไฟแว้นๆยืนตีแดดร้อนๆนะครับผม เนี่ยแหละตีไปเรื่อยๆวันนี้ <laughs> หันไปเป็นเล่นกระดี่ไปก่อนครับผมช่วงนี้กบยางมันยังไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ ไปตีกันต่อแต้มที่สามแล้ว ขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำพอดีเลย โอ้โห โดด โอ้โหใหญ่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  ขึ้นน้ำพอดีเลย ขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำพอดีเลย โอ้โห โดด โอ้โหใหญ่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  โอ้โห ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ เริ่มเลย ขึ้นน้ำพอดี โอ้ยเป็นโลเลย นี่ก็ดี <laughs> กัดก็ดีนะครับผมโอ้ยอุ้ย โลอัพมาตัวเนี้ย โลกว่าแน่ครับตัวนี้อ้วนตักเลย โหลหนึ่งโหลสองมีแน่นอนครับใหญ่มากครับเนี่ย กัดก็ดีนะครับผม ผมเห็นมันขึ้นน้ำผมก็เลยตีใส่ไปตามมากัดข้างนอกนี่ โดนเลย เอ็ม ที ซี ปักบักเลยครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวหาตีต่อครับก็ดีนะครับผม อ๋อ ในของกันบวชปะ
แต่ดูสีแล้วแบบว่ามันไม่ใหม่เลยอะ
ครับผมก็เห็นนั่นแหละ เขาบอกเขาได้ด้วยอ่ะ เขาบอกมีชะโดกินอยู่เหมือนกันนะ
มันก็ได้เลยพี่โอ้โหประกวดมันจะไปแวะเห็นเลย
ก็ใช่เดี๋ยวผมก็
ไหนจะโคนไหนจะอะไรอีกอะ มันไม่ใช่เบ็ดเหลาใต้น้ำอะ
ครับคนเห็นทีนะไกลหลิงเงี้ย เนี่ยดูขึ้นน้ำทุยข้างตลิ่งเนี่ย ปลาอะไรครับเนี่ย มันขึ้นมีฟองมีอะไรด้วย เหมือนปลาดูดโดนแล้ว <laughs> นี่เนี่ย แต้มที่ห้าของเรา <laughs> จะกระดีนะครับผม กระดีอีกแล้วยังอยู่กระดีอยู่นะครับผมก็อย่าเพิ่งเบื่อนะ ตอนนี้ปลามันกัดกระดีครับก็เลยเล่นกระดี หาตีกันต่อครับผม อืม สวย นี่ไงขึ้นน้ำพอดี อืม เก็บให้หมดสายปลาเค็ม แต้มที่หกแล้วนะครับผม ไอช่องนั้น <laughs> ช่องเดิมเลยที่ผมได้ตัวใหญ่ไปนะตัวโลอ่ะ <laughs> ผมเห็นมันขึ้นน้ำพอดีครับผมก็เลยตีไปอีกเนี่ยจับอีก <laughs> แต้มที่แต้มที่หกแล้วครับผมได้จากเท็กซัสมาตัวได้จากกระดี่ห้าตัว ไปหากันตีต่อครับผม โอ้ย โอ้ย คือขึ้นก็ยากอือ โอ้ยหลุดพอดี วันนี้เจอครบเซตเลย ขัดเม่นนะครับผม ไอ้ตรงนี้มันลกๆนะตีพวกนั้นไม่ได้ก็ต้องตีเม่นนะครับผมตีกบยางนะครับ พี่เม่นของเรามาแล้วทำผลงานเรียบร้อยวันนี้ นี่เก็บให้หมดนะครับผมกัดเม่นยางแคะนะครับสีเหลืองนี่ วันนี้ได้ทั้งกระดีทั้งเท็กซัสได้ทั้งกบยางเลย มันน่ากัดนะครับปลาแต่มันมัน ไม่ค่อยเอาแล้วอะเอาแต่เหยื่อใต้น้ำอย่างเดียวเลยเขาตีกันเต็มหมดเลย โอเค หาตีต่อครับแต้มที่เจ็ดแล้ว อ่าครับผม ก็ สรุปวันนี้ก็หมดไปอีกหนึ่งวันนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นนะครับผมตอนนี้ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับ ตอนกลางวันนะยังร้อนเลยครับผมแดดเปรี้ยงเลย แต่พอเย็นๆหน่อยเริ่มจะมีนะครับมีหมอกลงแล้ว ก็วันนี้อาจจะเปลี่ยนแนวหน่อยนะครับผม วันนี้เพราะว่า ลองตีแล้วมันไม่มันไม่เอานะครับผมปลามันไม่ค่อยกัดนะผิวน้ำตอนนี้ครับผมเพราะว่าช่วงนี้เขาตีกัน เขาใช้เหยื่อเหยื่อใต้น้ำตีกันทั้งนั้นเลยผมก็เลยลองดูบ้างครับก็ สรุปได้มาก็ถือว่าโอเคอยู่ ได้จากเท็กซัสมาหนึ่งตัวนะครับผมได้จากกบยางก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ได้จากกระดี่มาห้าตัวห้าหรือหกไม่รู้ครับจำไม่ได้แล้ว ก็สรุปผลงานผมไม่แน่ใจว่า หกเจ็ดตัวหรือแปดตัวจำไม่ได้ครับผม นั่งตีเพลินๆจนจำไม่ได้ โอเค ก็อาจจะเปลี่ยนแนวหน่อยนะครับผม ก็ รับชมกันไปเพลินๆก่อนครับผม ส่วน คันที่ผมใช้ล่าสุดนี้ก็คือเป็นอาชิโน่ครับไมสโตน ซื้อมาตั้งนานแล้วเนี่ยก็ ไม่ได้ใช้เลยครับก็เพิ่งจะเอามาใช้เนี่ยโคตรนานเลยซื้อมา หักอันนั้นแค่แบบผมแค่วัดเบาๆนะมันไม่ได้แรงมากมายนะครับผมแต่ว่าคันมันก็ยังหักนะผมไม่รู้ว่ามันเกิดเพราะอะไรนะครับผม ใช้ได้กี่เดือนเองเนี่ยสองเดือนเองมั้งสองเดือนกว่าๆได้มั้งครับผม โอ้โหหักหักถี่ในช่วงนี้ โอเค ส่วนรอกนะครับผมที่ผมใช้ก็เป็น อาบูกาเซียครับ โปรแม็กสี่นะเพิ่งไปถอยมาเหมือนกันครับตัวนี้ ตีดีตีลื่นเลยตัวเล็กๆเตี้ยเลยชอบเลยครับผมตัวนี้ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็คลิปนี้ก็รับชมกันไปเพลินๆก่อนกับ การตีเหยื่อใต้น้ำ โอเคแล้วเจอกันใหม่ครับผมฝากนะนะกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปครับผมแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม